อันนี้เดี๋ยวเราจะทำหนูกันนะคะ อันนี้หนูที่เราไปยิงมาใช่ไหม
ใช่เมื่อคืนนี้
ใช้อะไรยิง
ปืนบีบีกันครับ
นี่ดูรูพุนเลยหนูเหนอ
เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ว่า ลูกกระสุนที่อยู่ในก็ ในในหนูเนี่ยสิบเอ็ดตัวเนี่ยจะมีกี่เม็ดแต่มันมีหนังกระติกยิงมาบ้างครับ
ไอ้หนู
บางตัวก็ทะลุออกไปบ้างครับบางตัวก็ฝังอยู่เดี๋ยวเรามาทำดูดิว่าสิบเอ็ดตัว น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดลูกครับบางตัวก็สองสามเม็ดนะมาเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าออกมากี่เม็ดกัน
อันนี้เดี๋ยวเราลวกหนูก่อนนะคะ ลวกให้มันร้อนก่อน แล้วก็ให้มันยุ่ยๆให้ แล้วก็จะมาดู ลูกกระสุนนะคะ ลูกกระสุนเป็นพลาสติก อันนี้เดี๋ยวเราจะลอกหนังเลยนะคะ อ่ะ นี่ลอกก่อน
เคยลอกกันไหมไม่เคย
เนี่ยก็จะลอกประมาณนี้ เอาหนังมันออกอย่างเงี้ย เละเลยอะตัวเนี้ย
น่าจะลูกกระสุนไอ้หนังกระติกใช่ไหม
ใช่ หืม ขี้
ทำได้ทุกอย่างเนาะ
ไม่กลัวหนูอะ
มันตาย หางขาด
ห่างขาด เดี๋ยวไปก่อน เอ็งกลัวอะไรบ้างเนี่ย กลัวงู กลัวงู อ๋อ งู
ในตู้มีในตู้มี
งูในตู้มี เดี๋ยวเอามาให้เองทำ
งูที่มันเป็น
งูที่มันเป็น โอ้พี่ก็กลัวอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
เนี่ยตูด ตูดโบเลย
เออนั่นนั่นลูกกระสุนพี่
อ่ะ อ๋อลืมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองว่าเองผ่าท้องว่ะ
ได้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็ผ่าท้องนะคะ
นี่หนึ่งเม็ดแล้วที่จะออกมา
ดู
แล้วอีกสองเม็ดที่ยังไม่ออก
โปโปเขางั้นเลย
หนึ่งเม็ดครับ
คุ้นหมด ว่าไหมหนูมันเละ
ก็มันไม่มันไม่อยู่ไงมันมันไม่หยุดวิ่งไงพี่ก็เลยต้องซ้ำ
แล้วหนูโคตรเปรียวเลย
อันนี้ก็ตุ่งแล้วตุ่งนี่อันเนี้ย หนึ่งเม็ด นี่สองสองเม็ดสามเม็ด มีเม็ดสี่เม็ดตัวนี้สี่เม็ดละเดี๋ยวไปสี่อันละ
เนี่ยมันเหม็น
อืมเหม็นนี่
เอา
สาดพริกกันไหม
ปกติว่ามันได้มาแล้วต้องทำเลยไง เพราะเราไม่ได้แช่ช่องฟิตด้วย
โคตรเหม็นอะ
ใช่
รอบนี้กลิ่นเหม็นมาก กลิ่นเพราะที่ว่าขี้มันแตกด้วย
ใช่ ก็มันเละหมดเลยอ่ะ
ลูกกระสุนเอานี่แยกไว้แยกไว้
ก็ดูพี่ยิงกันเละหมด เขียวปีเลย
ลูกนึง
พอออกไปหมดอย่าว่ากันนะ
ก็ตอนกินนี่ทิ้งอ่ะ
ตัวนี้ไม่เจอ
ไม่เจอแสดงว่าหนังกระติก
นี่
เลยเลยอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรมันเลย
ใช่
เลยเนี่ยของพี่แน่นอน ตรงอันเนี้ย อันนี้น่าจะน่าจะเข้าแล้วแถวน่าจะเข้านี่ นี่ออก อันนี้ก็อันนี้อันนี้เม็ดนึง อันนี้เข้าไหนวะ ตัวนี้สองเม็ดแล้วที่เจอ ชอบหนูไหม
ไม่ชอบ
พี่ชอบหนูนะ ทำหนูไปก็คุยกันสองคน ทับมอง
จะกินหนูไหม
แล้วฟันด้วยมีดเลย
<laughs>
กิน นี่อีกลูกนึงหล่นมาแล้วในเม็ดนึง น่าจะมีเกือบยี่สิบว่ะ ดูแล้วอะ
เนี่ย
บางทีมันก็ทะลุไปบางทีมันก็อยู่ที่ตัวถ้าตัวเล็กๆหรือว่าโดนจังหวะที่ไม่โดนกระดูกมันอะมันทะลุแน่นอน
กับ
เขาปืนมันค่อนข้างที่จะผมไม่ ไม่ใช่ปืนเดิมครับผมโมมาเพื่อ ล่าสัตว์แทนหนังกระติกนะครับเพราะว่าตัวเองอะยิงหนังกระติกไม่ค่อยไหว ยิงไหวแต่ยิงอะปุ๊บ หนูหนูกระเด็นตามลูกหนังกระติกไปแล้ววิ่งต่อครับเราไม่มีแรง ยืดขนาดยิงหนูตายเพราะแขนสั้นด้วยและแรงน้อยด้วยก็เลยจำเป็นต้องใช้ปืนแบบนี้ยิงครับถึงจะหาหนูได้ถ้าหนังกระติกนะหมดสิทธิ์ครับ ไม่ได้กินหนูแน่ พี่ชอบหนูนะ บอกอย่างนี้เฉยว่านี่ทำหนูอยู่
อ๋อ จะกินไหมเนี่ย
ฮะ พี่รักหนูนะ
สับขาขาดเลย
หาหนูว่า
ขาพี่แหละ
ส่งมาลูกนึง อันนี้น่าจะเข้าทางนี้เออนี่ใช่ด้วยนี่ อันนี้เข้าทางนี้ครับ อันนี้ลูกเข้าลูกขนมันเข้าอยู่เลยแล้วก็อันนี้จะเป็น เกือบออกครับจะไม่ออกแต่บางตัวก็ออกลูกกระสุนออกทะลุไปนอกเลย
อืม
อืม
อืม เหม็นมากอ่ะ
อืม
เหม็นพี่อ่ะ เหม็นไหม เออ
เหมือนใคร
ไอ้ไม้ยังเหม็นเลย
อย่าหนูไม่รู้
ทิ้งไปเลยตัวนั้นน่ะ ทิ้งทิ้ง
เละเละกินไม่ได้ครับ
นี่เนี่ย ไส้แตก
ว่ามันมีเลือดนะแหกแหกตรงนี้หน่อย ไอ้นี่มันเป็นเลือดดำๆแล้วก็ดึงออก เห็นไหม มีใจนะ
เอาดำๆออกด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เอาเลือด
เนี่ยเหมือนพี่เลยเนี่ยกลองกอง
ยังไง หล่อไง
โปลิโอแดก
ตอนนี้ล้างก็ยังไม่เจอลูกกระสุนนะ ถ้าเราเจออีกทีก็คือตอนกินครับ
ใช่ เราไม่ต้องเอาออกหมดไงเราจะได้รู้ว่าเอาหนูตัวนี้ได้มาจากไหนทำอะไรได้มาไงไง
อ๋อ อ๋อ
อ่ะหนูให้ ไม่ หนูมีใจนะ
ไหนอะ
อ้าว ไม่มีเฉย แปลกเลย
เลือกเลยดิเลือกตัวดิเวลาจะเล่นอะไรเลือกตัวด้วย ดูได้ตาแป๊กหมดมุกอะ
เอาไว้เอาไว้
อืมตัวสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้ว
อันนี้เหลืออีกตัวนึง
ตัวนึง ตัวนะสิบเพราะว่าทิ้งตัวอีกตัวเละ
อ่ะหนูให้ หนูมีใจนะ
เนี่ยนะ
ใช่
อย่างเจ้าเลย
อืม หัวใจนะ
อ๋อหัวใจไม่ใช่หัวนมไง
ใช่ ในในหัวใจ ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิน่ารักน่ารัก เนี่ยขนที่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ
สรุปแล้วมีกี่ตัวเอ้ยมีกี่ลูก
นับดิเองนับดิ จะจะให้แน่นอนนะต้องตอนกินอีกทีจะรู้
ไหนนับใช่ไหม
อ่ะนับเลยกี่ลูก
หนึ่งสอง
อันนี้ไข่พี่ไม่ต้องนับ
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าลูก
ห้าลูกครับ สิบห้า
หกสิบเจ็ดลูก
อืมไข่พี่ไม่ต้องนับ สิบสิบห้านะ
สิบเจ็ดลูกล้อมไข่
สิบห้าสิบห้าลูกครับลูกกระสุนที่อยู่ในตัวหนูนะครับ หนูสิบเอ็ดตัวครับแล้วโดนหนังกระติกจริงประมาณสามสี่ตัวครับ เข้าจริงฝังจริงครับบางทีก็ทะลุไปนะ แล้วเมนูเมนู นี่เนี่ยต่อไปเนี่ยยายผมทำอะไรให้ ให้ชมให้เจ๊มอยทำกับน้องไม้ทำอะไรให้ชมครับเม้นมาครับ
ต้มแซ่บหนู
ต้มแซ่บ พี่เป็นคนกินจริง
ใช่ ปกติต้มแซ่บเขาจะไม่ต้องเอาหัวออกไงแค่ลอกหนังออกออกแล้วก็มันมีฟันเนี่ย
เอาที่ที่ที่น่ากินอร่อยอร่อยเลย
ฟันเหยินนะ
อยากให้น้องมอยกับ
น้องไม้
น้องไม้ทำอะไรให้ชม ทำเมนูอะไรให้ชมครับเม้นมาครับเดี๋ยวถ้าเม้นใหม่ไหนเยอะครับเดี๋ยวให้สองคนก็ทำให้ชมนะครับแต่หนูมันเยอะมันสามารถทำได้สองเมนูครับ
เมนูอะไรบ้าง
เมนูอะไรบ้าง อบนึ่งทอด
มันเกินสองอะ
เดี๋ยวไว้ สนใจเสื้อครับก็ทักมาได้นะครับ
เสื้อมีทั้งสีขาวและก็สีดำนะคะแขนสั้นแขนยาว
แล้วก็มีเสื้อช็อปด้วยนี่ไง
มีเสื้อชอบด้วย
เออ
<laughs> เฮ้ยปิดท้ายมาหาเว้ย
ไปละ
โอเคครับไปแล้วครับยายทำเมนูอะไรเม้นมานะ